เป็นห่วงว่าเขาจะหลงไปในทางที่ไม่ดีนะคะแต่ว่าวันนี้พระเจ้าแสนดีเลิศและก็พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งนะคะสำหรับ ผู้ที่ รักและก็ร้องทูลต่อพระเจ้านะคะขอพระคุณพระองค์ที่พระองค์ เมตตานะคะให้ลูกๆได้มาเข้าค่ายนะคะแล้วก็ได้พบกับพระเจ้าขอพระคุณพระเจ้าเสมอที่พระเจ้าเมตตานะคะผ่านทาง คุณหมอสายเรียมนะคะอาจารย์วิสุทธ์นะคะแล้วก็อาจารย์เด่นนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่ มีสิทธิ์มีส่วนนะคะในโครงการนี้นะคะขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนนะคะแม้ดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะแต่สำหรับดิฉันแล้วยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะเหมือนกับว่าได้ชีวิตของลูกกลับคืนมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ เขานั้นได้มา ติดสนิทกับพระเจ้านะคะได้พบความรักดั้งเดิมของพระเจ้าแล้วก็ป้าขอหนุนใจนะคะเด็กๆทุกคนนะคะลูกที่หนูมีพ่อมีแม่อยู่พร้อมเพรียงนะคะหรือว่าหนูอยู่ในความรักของพระเจ้านะคะให้ ติดสนิทกับพระเจ้านะคะแล้วก็ ดำเนินชีวิตนะคะให้ มั่นคงเชื่อมั่นนะคะเชื่อว่าพระเจ้าองค์นี้นะคะแสนดีเลิศนะคะตั้งแต่ก่อนเราที่จะ มาตั้ง ครรภ์อยู่ในท้องของแม่นะคะจนเราอยู่ในโลกนี้แล้วก็กว่าจะเราจะจากโลกนี้ไปอยู่กับพระเจ้านั้นพระเจ้าองค์นี้ดีกับเราเสมอนะคะตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตให้ดีแล้วก็ รับใช้พระองค์นะคะลูกแม้เราเป็นเด็กเราก็รับใช้ในส่วนที่เป็นเด็กนะคะอย่าให้สิ่งต่างๆที่จะมา ล่อลวงเรานะคะที่เราจะไม่ เดินในทางของพระเจ้านะคะอย่าหลงไปในทางของมารซาตานในทุกๆทางนะคะป้าขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนแล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่ได้มีโอกาสมาที่นี้นะคะก็พระเจ้าจะอวยพรเราให้เราสูงขึ้นทางเดียวนะคะเราจะไม่เป็นหัวและไม่เป็นหางนะคะเราจะลุกขึ้นสู้เพื่อประเทศไทยด้วยกันนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะสวัสดีค่ะ